สวัสดีครับคุณผู้ชมเฮ้ย ดูดีนะ เปิดคลิปมากูตัวดำเลย วันนี้เราจะมาสอนสติกเกอร์นะจ๊ะนี่และสติกเกอร์เราจะมาสอนก็คือ ลุงดูดฟอยล์นะจ๊ะเย้พูดบี้บี้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวโดน แบนและเราก็เปลี่ยนไทยเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะทำห้องไหนก็ได้นะ แต่เราจะทำห้องนี้ไง เพราะว่าเราไปดูเขาอีกทีนึง <laughs> นี่ แล้วเราก็ไปที่ล็อบบี้ แล้วก็ไปหาลุงคนนี้ นี่ ลุงคนนี้ เย้ เรียบร้อย แล้วทุกคนก็ตามลุงไปเรื่อยๆนะครับ จนลุงพูดคำนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้เพราะผมไม่ได้ถ่ายไว้ นี่ จนลุงพูดคำนี้ขึ้นมา แล้วเราจะได้สติกเกอร์นี้มาขึ้นมาเลย ง่ายมากเลย